ฉากลานหรรษา
เอาโอเคพวกเราตอนนี้เข้าสู่ช่วงสันทนาการ
ต่อจากนี้ไปนะครับพี่อยากให้น้องๆทุกคนแนะนำตัวกันหน่อยว่าแต่ละคนชื่ออะไรกันบ้าง
เดี๋ยวดูพวกพี่ๆเป็นตัวอย่างนะแนะนำตัวเป็นตัวอย่างหน่อย
มา พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อมะนาวชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
เออพี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อวินชอบทำท่านี่นี่ชอบทำท่านี่นี่
เฮ้ยท่าอะไรวะ
เล่นเป้าไปเพื่อนสวนหลวงไง สนามหลวงไง อ่ะถึงตาน้องๆกันนะ
เอาน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อเอาชอบทำท่า เอ้ย ชอบทำท่า
งี้งี้
เอา
น้องชื่ออะไร
น้อง
ชื่อแฟรงค์และผมชอบทำท่านี้
ต่อไปเลยต่อไป
ต่อไปเลย
น้องชื่อ
อะไร
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อแตงโมชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่า
คนสุดท้าย
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
นะน้องสุดท้ายนะ
เอาน้องชื่อ
อะไร น้องชื่ออะไร
เฮ้ย
ผมชื่อเจดชอบทำท่างี้งี้ชอบทำท่างี้งี้
เฮ้ย
เฮ้ยน้องเจดดูแบบเก่งๆอะไรอย่างงี้ป่ะดูแข็งๆยังไงไม่รู้อ่ะ
น้องเจดครับเราอยู่ที่นี่เนี่ย
ใช่ครับ
สามารถเป็นตัวเองได้เลยนะครับจริงไหมเติร์ก
ใช่ครับน้องอยู่เนี่ยเราสามารถเป็นตัวเองได้เลยครับพร้อมไหมครับน้อง พร้อมไหมเอ่ย สามสี่น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อเจสสิก้าชอบทำท่างี้งี้ชอบทำท่างี้งี้เอ้ยเก่งมากแจวจะต้องติดน้ำนี่ไหลเลยแจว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 นี่ไหลเลยแจวแจว แจวแจวแจวขอใจเจวลุกขึ้นมาแจวเอ๊ะเจ็บจับเจ็บจับจับจับ
ไม่มีใคร เอ้าเสียงเหมือนรับไม่รับยังไงวะเฮ้ยเอ้าเอ้าโทษโทษลูกเจด อยู่นี่เหรอลูก
พ่อดีครับ
เสร็จเสร็จเสร็จยังเนี่ย
ผมยังไม่เสร็จเลยครับพ่อ
ยังไม่เสร็จเหรอ
ผมยังทำกิจกรรมอยู่เลยครับ
พ่อนั่งรอตรงนี้เดี๋ยวพ่อนั่งรอตรงนี้ทำกิจกรรมต่อได้
พ่อพ่อกลับก่อนก็ได้นะครับพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวก็กลับพร้อมกันไงเจดไม่เป็นไรพ่อผ่านมาแบบนี้พอดี
ถ่ายรูปก่อน
นี่เด็กทำกิจกรรมกัน
สามสี่แจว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 ที่ไหนลุกนึกถึงคนแก้วแจวแจวแจวที่ไหนลุกนึกถึงคนแก้ว ไก่ย่างถูกเอ้ยไก่ย่างถูกเอ้ย
เจ็ด คืออะไร
หอบค่ะ
อึดอัดไหม
เปล่าครับพ่อ
อย่านึกว่าพ่อไม่รู้ เจสสิก้า
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เต็มที่ไปเลยลูกเชิดฉาย เชิดฉายเจสสิก้า เงินคืองานทำงานก็ต้องได้เงิน
นะครับนะครับ
เออว่าไงว่าไง
ถ้าผมหายครับ
ฮะหายได้ไงวะ
หายเข้าไปในเครื่องแห่
เครื่องตัดหญ้าแห่ เครื่องบิน
เครื่องตัดหญ้าหรือเครื่องเครื่องบินหรือเครื่องตัดหญ้า
เครื่องบินหรือเครื่องตัดหญ้าแห่ งานคือเงินเงินคืองานเออทำงานอะไรอะไร
ถ้าผมหาย
เฮ้ยหายได้ไงวะ
หายเข้าไปในเครื่อง
แห่เครื่องตัดหญ้าอุ้ย เครื่องบินหรือเครื่องปั่นผ้าแห่
ตบสิที่รัก
ที่รักเขาไม่อยากให้ตัวเองโดนโดนความรุนแรงอย่างนี้
ตบเลย
เขาไม่กล้าตบอ่ะ
เอาเถอะตบเถอะ อีกทีเขาอยากโดน อีกที
นี่มึงฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกูตบให้กูตบให้
เอาเหรอ
เอาไหมเอาได้ยังหนึ่ง เอายัง
เออติดเฮ้ย
เอายัง
เอาเลยเฮ้ย เออกูไม่ใช่ผัวมึง กูพูด
นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน